อีกสามตูมงามๆเลยค่ะ โอ้ยพอละค่ะ
เอาบ้าน
นะ เท่าบ้านเบิด
พูดอยู่
ปาดปาดเมียนเบิดตัวน่ะ อืมสองดอกงามงามค่ะ อืม เห็ดชุดแรกแห้งมันค่ะพี่น้อง ไข่เห็ดละโงกค่ะละโงกขาว สองไข่เลย อีกสามตูมงามๆเลยค่ะ อืม น้ำอีหยังค่ะน้ำใบตองนี่นี่ เห็ดผึ้งแดงค่ะดอกนึง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่ทั้งโคกทั้งเขาคือเก่าแล้วเนาะค่ะก็พามาหาเห็ดคือเก่าละค่ะกับพี่กัดเก่าเนาะค่ะโคกบรรษับมงคลคือเก่าละค่ะพี่น้องเอาแพรวก็บอกในทุกคลิปเนาะค่ะว่าแพรวมาโคกนี่เนาะค่ะบอกกันทุกคลิปอยู่เนาะพี่น้องเนาะไปไปร่วมไปตามกันเรื่อยๆนะคะว่ามื้อนี้แพรวสิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องหน่อยหลายซ้ำใดเนาะค่ะแต่เห็ดชุดแรกของเฮาเขามานี่ก็เป็นเห็ดละโงกเนาะค่ะพี่น้องก็เห็ดเผิงดอกนึงเนาะพุ่นราคาเขาไปรุ่นไปตามกันข้างในพุ่นเนาะค่ะมื้อนี้ พูนบ่าวอีดเพิ่นก็ย่างออกไปกวนแล้วเนาะค่ะไปค่ะ เห็ดเผิงนุ่งๆค่ะพี่น้อง หัวเขียวเนาะค่ะ อีกดอกนึงค่ะจนได้เงือกโทรศัพท์เอาเนาะค่ะพี่น้องมันขายาวโพดเนาะค่ะพุ่นนะ เอานี่เนาะค่ะพี่น้องผู้ร่วมเดินทางของเฮามื้อนี้ค่ะ
นี่ครับ
บ่าวอีเพิ่นพอเห็ดเผิงแล้วค่ะ
เปิดท้อง
เห็ดเผิงแดง จักดอกสามดอก
ครับ
น้ำปัก ปาดพี่น้องเห็ดเผิงออกเป็นหมู่เลยค่ะ อืม เผิงอันนี้แกงแซ่บคือกันเนาะค่ะรสชาติหวานค่ะบ่มีขม อืมเฒ่าบักหลายนึงค่ะ เฒ่าทิ่มเบิดพี่น้อง ค่ะพี่น้องบ่าวอีดเพิ่นเอิ้นแล้วนะคะ เพิ่นพ่อเพิ่นว่าเพิ่นพ่อแล้วซั่น พ่อยังอ่ะ เอาไปเบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะพี่น้องย่างหลายมันสิลายตาค่ะ โอ้ยพ่อแล้วค่ะพุ่นน่ะ
เอาบ้าน
เท่าบ้านเบิด
เนี่ย พูดไปไปพูดไทยพี่น้องเขาบ่ได้พูด
ปา ดปาดแม่นเบิดตัวน่ะ
ไปเรื่อง
เดี๋ยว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 มันหก เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปึ๊บพุ่นน่ะค่ะ
ไปไปไทยไทยไทยเลาะไทยให้พี่น้องมึงกัน
เอ้าบ่ต้องเลาะดอกพูนพี่น้องก็คือสิเห็นอยู่ดอกเนาะค่ะเพราะว่ามันบานขาวเปิ้นๆเป็นเว้นอยู่ มามาเก็บน้ำกันที่นี่ค่ะ อืมสองดอกงามงามค่ะ
ยุงไหม
ยุ่งไร เอา
เดี๋ยวไปแล้วได้แล้วบัน
เอาวางไว้สักก่อน
บ่ อ่ะ
มันซ่า
จะเป็นพอเมื่อวานพอดีเนาะ
อืมตูงามเลยเลยนี่ซุ่มนั่นก็เป็นไข่ ไป
ซุ่มนี่มันบานนี่สิได้หาคาเนาะ
อืมหักขาเอา
หาคา มันแข็งอยู่เลยพี่น้องแต่มันมัน บานเนี่ยเอาวางมาก่อน
ไม่ต้องเอาบุก เอาบุกไปก็ต้องเดี๋ยวออกคือก็อุ้ย <laughs> เกือบ ยุงก็หลายหลายค่ะ โอ้ยอย่าฝ่าเด้อ
น้ำ
มันก็หกหายเนาะ มาข้างหลังพี่
หลังก่อนเดี๋ยวจะมาเก็บ พี่น้อยกิน มันกัดคิว
เก็บสายตาก่อนนะคะจังมาเบิ่งในตานะพี่น้อง โอ้นี่ค่ะพี่น้องถ้าบ่บานคือสิงามเนาะ มันนะไปไปรุ่นต่อค่ะ อันแยกกระตาเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นกระตาเห็ดเผิงเนาะค่ะ อันนั้นก็สิเป็นเห็ดละโงกไปค่ะพี่น้องไปรุ่นไปตามกันเรื่อยๆคือเก่าละค่ะ เบิ่งเห็ดเผิงอันนี้ค่ะออกเป็นหมู่ดีดีค่ะ พุ่นนะอืม
มันแบบนี้ ถ้ามันจะเห็นอะไร
โอ้เถ่าเป็นกอเลย แต่เสียดายแท้ บ่มีผู้ใดลงมาคือว่าน่ะ
น้ำที่บ่เห็นนี่แหละ
แต่ขาเงาๆเห็ดผึ่งอันนี้ พวกพี่อีกดอกนึง เห็ดผึ่งชนิดนี้หลายหลายค่ะพี่น้อง ในดงเนาะค่ะเนาะมันก็เลยหลาย เนี่ย ถ้าเป็นซื้อเห็ดผึ่งอีหยังเนาะค่ะถ้าพี่น้องท่านใดรู้ก็ คอมเมนต์เขามาบอกสาวแพรวหน่อยเด้อค่ะ พูดนะคะแม่นไปเบิดเลยเด้อค่ะ เงาๆพุ่นนะ โอ้ดอกน้อยๆกำลังเกิดกระลายอยู่ค่ะ เถา โอ้หมด ว่ามันเบิดดงมีแต่เห็ดเพิงอันเดียวค่ะพี่น้อง <laughs> วงใหญ่ออกไปอีกเนาะค่ะ <laughs> มีแต่แนวเดียวอ้อยต่อย ไข่เห็ดละโงกขาวไข่หนึ่งค่ะ
เปลี่ยนอาวุธ นะพี่น้องมันเข้าดง
โอ้คือปาดออกหลายแท้
บริปาดมันสีก
เห็ดละโงกเหลืองค่ะ
ผู้เบิกบาน
ดอกเดียวพร้อม <laughs> เห็ดผึ้งแดงค่ะ ดอกงามๆเลยค่ะ เห็ดละโงกจุ่มน้อยๆนึงค่ะ <laughs> มันขาดสารอาหาร ไป นี่ก็มีไข่เดียว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกว่าตรงมันผสมบูรณ์แท้ เห็นบ่เริ่ม
แม่งกินมันแล้ว
กุจีเริ่มทำงานแล้ว
ผู้จีนมาแท้ เห็ดเผิงนุ่งยุ่งหัวเขียวค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ เห็ดละโงกบานหนึ่งค่ะ โอ้เห็นทะละดอกเนาะค่ะ ขึ้นมากข้างเทิง เห็ดละโงกเหลืองไข่นี่มาเป็นไตขี้เดียดแท้ค่ะ เห็ดละโงกตูไหมค่ะไข่ว่าสันพี่น้อง เห็ดละโงกเหลือง ไข่เห็ดละโงกเหลืองค่ะ เขาเจะมาเคลียร์ไว้เนาะพี่น้องสงสัยเพื่อนว่านแม่นเห็ดละงากอะค่ะ แต่ว่าเป็นไข่เห็ดละโงกเหลืองเด้อนี่ค่ะเห็นบ่ มันสอดออกมาแล้วค่ะ เนี่ย โอ้ยแมงคูจีนี่สุดยอดดีค่ะปุ่นนะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง มากินบ่ค่อยให้กันละเห็ดก็ได้ ปานคนค่ะ คนก็มักเนาะพี่น้องเนาะ แมงคูจีมันก็มัก <laughs> เจาะก็แหน มุนซื่อๆค่ะเห็ดก็ได้ เห็ดผึ้งแดงดอกหนึ่งงามงามค่ะ อืม เขี่ยบาดเดียวกิ่งเลยเนาะค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ โอ้เห็ดผึ้งแดงมือนี่ ห่างคักค่ะพี่น้อง ทรงคือสิ ว่าเล่มได้เนาะค่ะแบบนี้สิ มองละดอก สองดอกค่ะ เห็ดผึ้งเหลืองดอกหนึ่งค่ะว้ายบ่เห็นดอกหน่อยมันค่ะ ดอกงามๆเลยค่ะ ย่างไก่เห็ดค่ะพี่น้อง เลี้ยวเห็นช่วงนั้นก่อนเนาะค่ะจังเลี้ยวกลับหลังมาว่ามันคือจังเคยเกิดอยู่ เห็นดิ นี่ก็เลยย่างไก่ช่วงนี้ซ้ำเห็ดคือส่งเป็นขาล่าเนาะค่ะ ปาดทิม ไม่ต้องเสียดายค่ะ ขามันเป็นล่า เดี๋ยวเห็นดอกนี่เอ้าไม่เห็นดอกนี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเอาใหม่ออกก่อน นี่อีกดอกหนึ่งอยู่เพีย โอ้เก็บก่อนเนาะค่ะพี่น้อง จะหาเนาะ บ่ได้หาไว้แต่ที่แรกเนาะค่ะ เห็นแล้วก็เก็บรถ นี่เอาบ่ได้ทำค่ะนี่ สับไปก่อนให้เป็นเชื้อ เห็ดผึ้งแดงดอกนึงค่ะ เห็ดผึ้งไตไก่ค่ะพี่น้อง บานแล้วเนาะค่ะ จ้าพี่น้องก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรแล้วนะคะ เอามาฟังเสียงแม่งอันนี้น้ำกันนะคะพี่น้องมือใดก็มีแต่เสียงแม่งอันนี้ดังอีอยู่นะคะบ่ค่อยได้ยินเสียงสาวแพรเลยนะคะแพรก็สิมาสรุปผลงานให้พี่ให้น้องในเบิ่งนะคะมือนี้ก็ถือว่ามีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วเนาะค่ะกระเบาอีสองคนกระต้านี่ก็สิเป็นเห็ดเพิงค่ะกระต้านี่เฮาก็สิใส่เป็นเห็ดละโงกเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเห็ดเพิงของเฮาได้เครื่องกระต้าอยู่เนาะค่ะเห็ดนานี่ก็ออกห่างๆเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้ออกหลายเนาะค่ะเห็ดละโงกเฮาก็เข้าไปพ่อหมู่เดียวแง่ๆล่ะค่ะพี่น้องก็มันออกมาเป็นดอกเป็นแบบ มองละดอกสองดอกนะคะมาลองต้องแต่งเนาะค่ะพี่น้องนะ เอาก็ได้งามอยู่เนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้สาวแพรก็สิพ่อไว้ซ้ำนี่แล้วนะคะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรว่าไปน้ำเลยนะคะพี่น้องขอบคุณค่ะ